อ่าก็สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อ่ามาอยู่กัน กับปลาช่อนคลองนะครับ วันนี้ก็ ว่างนะครับ เดี๋ยวมาเดินปลาช่อนคลองกันนะ <coughs> ก็ฝนมันตกอยู่ครับ วันสองวันนะ น้ำมันก็เหมือนจะขึ้นมานะครับ เดี๋ยว ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาลองเดินเล่นดูนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ นี่ครับเป็นเหยื่อ เป็นหนอนยาวๆนะครับ ประมาณห้านิ้วนะ น้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า กรัมนะครับ ผมเลยก็จะไม่ถ่วงตะกั่วนะครับ คือมันน้ำหนักมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ถ่วงตะกั่วนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ แต่ถ้ามันตีไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องถ่วงนะ ก็ใช้ตัวเบ็ดประมาณหนึ่งโอนะครับ <coughs> หนอนประมาณห้านิ้วนะครับนี่ ประมาณห้านิ้วนะครับ ที่จริงสักสองโอผมว่ากำลังดีนะ อันนี้ผม มีแค่หนึ่งโอนะที่ปกติเล่นนะครับ ก็จะตกแบบเท็กซัสนะ เท็กซัสนะครับ นี่ขึ้นขึ้นนี่ไม่ใช่ปลาช่อนเลยนะ <laughs> ชักเกอร์เลย นี่ครับก็ ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ คืออยากลองนะ คืออยากลองเล่นนะครับ หนอนยาวๆเฮ้ย มันน่าสนใจนะ ผมคิดว่ามันน่าสนใจดีนะ ซ้อนตัวเบ็ดนิดนึง เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะมาลองดูนะว่ายาวๆอย่างเงี้ย เวลามันกินเนี่ย มันจะวัดติดไหม <laughs> เนี่ยครับประมาณนี้นะ อ่า หนอนยาวๆ รูปร่างเหมือนแบบพวกไส้เดือนพวกอะไรอย่างงี้นะครับ ตีได้อยู่ ก็น่าจะใช้ อืม เป็นเคาะยกยกจะเจอเอานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกัน ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ลองดูครับ เจอเจอ จะกอก็ได้นะ เพราะว่าหางมัน มันจะมีใบพัดอยู่แล้วนะครับ คือลักษณะคือ อ่า หางมันจะหมุนตลอดนะ อืม นี่ครับน้ำหนักก็โอ้ย เจอ ต้องเจอเบาๆนะครับ เพราะเราไม่ได้ถ่วงตะกั่วนะ ถ้าเราเจอแรงๆมันก็ เหยื่อมันก็จะเด้งขึ้นมาเร็วนะครับ เจอปล่อย เจอปล่อย เนี่ยครับ เดี๋ยวเลาะๆข้างๆเลาะๆเนี่ยครับ กินหมูไหมนั่งลงสวัสดีเป็นไหม นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งก่อนสวัสดี สวัสดีก่อน <laughs> จะกินอย่างเดียวเลยอ่ะทำไมอ่ะ อ่ะ ได้เพื่อนใหม่นะครับ <laughs> อันนี้เพื่อนร่วมทางเรานะ ได้เพื่อนร่วมทางมาอีกหนึ่งตัวนะ ให้หมูไปไม้เดียวนิด รู้จักกันเลยเหรอ ฮะ หมดเลย <laughs> เหลือแต่เหยื่อปลอมเนี่ยอุ้ยกัดกัดนะครับกัดนะมีคือนี่วิ่งวิ่งสายวิ่งเลยนะครับเดี๋ยวนะให้ผมให้เขาอมไปก่อนนะ ฮะนี่ครับวิ่งอยู่นะ กัดอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับยังอยู่ นี่ครับอยู่ อุ้ยหลุด หลุดนะครับอืมเสียดาย กัดนะครับเมื่อกี้ กัดนะครับอืมเสียดายนะครับผมก็ส่งอยู่แป๊บหนึ่งนะอยู่ดี เนี่ย อันนี้มันกินไม่ได้ ไม่อยู่นะครับเสียดายเสียดาย เออก็กัดอยู่นะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ นี่นะมันกัด ช่วงนี้นะครับนี่ เละเลยนะครับนี่ นี่นะเห็นไหมนี่นะครับ นี่โห วัดแล้วไม่อยู่นะเมื่อกี้ดูนะครับหนอน อืมกัดเละเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ตีไปตรงหน้าท่อน้ำนะครับ เราลองเช็คก่อน เอ้ย กัดแล้วมันไม่อยู่นะครับ ยังได้นะครับ action ก็ยังได้นะ เดี๋ยวลองซ้ำอีกทีหนึ่งไม่รู้จะกัดหรือเปล่า มัน หน้าร่องน้ำนะเมื่อกี้ ตีไปแล้วกัดเลย แน่นอนแน่นอน ไม่รู้จะซ้ำหรือเปล่านะครับ ลองย้ำอยู่สักแป๊บหนึ่ง นะครับ น่าจะไม่เอาแล้วนะ เดินไปเรื่อยๆ เรามีบอดี้การ์ดตามมานะไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัว มีบอดี้การ์ด <laughs> จ้างจ้างจ้างหมูไว้หนึ่งไม้ เดินตามตลอดเลยนะ โอ้กัดกัดนะครับ กัดนะ กัดแล้วนะครับ เดินไหม กัดนะครับ ย้อนเหรอ หลุดยังวะ ฮะ โอ้ ปล่อยครับคายไปแล้ว ได้เสียดาย เสียดายโอ้หลุดตลอดเลยวะ กัดกัดกัดครับกัดนะกัดนะ โอ้ปล่อยอ่ะ กัดได้เลย ปล่อยเฉยเลย อะไรวะ กัดแล้วอ่ะไม่ปล่อยอ่ะเมื่อกี้กัดนะครับ ได้ นี่ครับกัดแล้วนะ นี่ครับสายเดินอยู่นะ อืมอืมส่งนานๆเลย เมื่อกี้มันกระตุกนะครับ โอ้ย คายอ่ะ อันตรายนะครับวัดกับเบ็ดก็ดูหน่อยอืมมันคายครับ ตัวมันเล็กนะ เออ โอ้อีกแล้ว เมื่อกี้ผมกระตุกมันนะมันก็เลยคายเลย ตอนแรกมันก็ลากอยู่แล้ว <laughs> ไปจับสายไม่ดีนะครับกระตุกนิดเดียว แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับกีตัวเล็กๆเนี่ยครับตีเลาะๆขึ้นๆพวกผักเนี้ยแล้วก็คอๆลงมามันกัดเลย ยังไม่มีผลงานเลยแต่กัดดีอยู่นะครับปลากัดค่อนข้างดีนะ เนี่ยเมื่อกี้ครับมันอยู่ข้างในนะ เนี่ยผมตียัดๆไปปุ๊บแล้วก็ เคาะบนเอาละชิบหายแล้ว <coughs> เคาะบนผักตบนะ ปุ๊บลงปุ๊บมันกัดเลยนะแต่มันตัวไม่ใหญ่นะครับ กัดแล้วมันก็วิ่งแป๊บเดียว ตอนนี้ยัง ไม่มีผลงานเลยนะครับ <laughs> พยายามหาผลงานอยู่พยายาม นี่ยัดเข้าป่าเลยครับบางครั้งนี่เสี่ยงแล้วนะ นี่ครับติดเลยเรียบร้อย นี่ก็ต้องเสี่ยงแล้วนะครับ <laughs> เพราะ ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือนะครับ <laughs> เสียดายกัด กัดไม่อยู่นะมันปล่อยก่อนนะ ไปกระตุกสายนิดนึงปล่อยเลย กระตุกสายนิดเดียวปล่อยเฉย เนี่ยกัดอยู่ตรงนี้ ตัวไม่ใหญ่ เคาะเคาะเคาะเผื่อมี อืมอืมอืมยังไม่มีผลงานเลย เป็นไหนหมดนี้อ่ะปลา ของนี้มาเดินนี่ทีไรนี่ก็แห้วตลอดนะ <laughs> มันกัดนะครับแต่ไม่ค่อยได้ตัวนะ มันกัดตลอดนะคลองเนี้ยผมมาทีไรก็แต่ไม่ได้ตัวกลับตลอดนะ เออ มันก็มีตัวนะมีตัวให้เล่นนะ เนี่ยพยายาม เลาะๆหญ้าๆแล้วก็กระดกกระดก จะมีผลงานไหม อ่าก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะ คือ อากาศมันแบบครึ้มๆนะครับครึ้มๆแล้วฝนมันไม่ตกมันร้อนอบอ้าวมากเลย เราอาจจะต้องกลับแล้วนะครับพอดีตอนนี้ก็จะประมาณสัก ห้าโมงพอดีเลย ก็เดินตั้งแต่ประมาณสองโมงนะครับก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะก็วันนี้ไม่มีผลงานนะครับ อืมปลาก็ถามว่ากันไหมกันดีอยู่นะ แต่พอดีเรา เราอ่อน <laughs> โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็อ่ะหนึ่งพันซับแล้ว ก็ขอขอบคุณนะครับน้าๆทุกท่านนะครับที่กด subscribe ให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่โดนปลาเลยครับเดี๋ยวต้องพาไปโดนปลาก่อนนะครับ <laughs> ยังไม่หมาเลยนะคันนี้ เดี๋ยวต้องพาไปหาโดนปลาให้ได้ก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เรามาเจอกันทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ